สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของการรายงานข่าวท้องถิ่นแม่ฮ่องสอนจากทาง Tonwan TV กับดิฉันรุจิราศรีมูลค่ะวันนี้นะคะเราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกค่ะเป็นข่าวของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดโครงการท่องเที่ยวล่องแพแม่น้ำเงาเพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมการล่องแพไม้ไผ่เล่นน้ำสงกรานต์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่แม่น้ำเงาค่ะ วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาที่อุทยานแห่งชาติแม่เงา อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน นายบุญเกื้อคุณาธารกุล นายอำเภอสบเมย กล่าวต้อนรับ นายสุรพลพนัสอำพล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประธานในพิธีเปิดโครงการท่องเที่ยว ล่องแพที่แม่เงา เพื่อประชาสัมพันธ์อุทยานแห่งชาติแม่เงา และกิจกรรมการล่องแพไม้ไผ่ ชมน้ำแม่เงา ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายนายสุรพลพนัสอำพล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้กล่าวว่า
อ๋อแต่นี่มันมันมัน น่ารักน่ารัก
การท่องเที่ยวทางธรรมชาติของอุทยานแห่งชาติแม่เงา
อ่ะเดี๋ยวทำพิธี
ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวโซนใต้ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ถอออกไหม ล่องไปแล้ว
ซึ่งยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักสำหรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ ทั้งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันสวยงาม มีแม่น้ำเงาไหลผ่าน
อ่ามองกล้องอ่า
น้ำใสไหลเย็นตลอดปีโดยเฉพาะกิจกรรมการล่องแพไม้ไผ่ตามแม่น้ำเงา เพื่อชมธรรมชาติอันงดงามของสองฟากฝั่ง นับว่าหาชมได้น้อยมาก
ไม่ตอนตอนนั้นผมล่องจริงๆอ่ะ
และในช่วงเทศกาลสงกรานต์จะมีอากาศร้อนประชาชนมักจะมาเล่นน้ำที่น้ำแม่เงาเพื่อคลายร้อนทุกปี
ไม่มีเฟนเดอร์แบบนี้ ตอนนั้นมี มี มีหอยเหรอ
จังหวัดแม่ฮ่องสอนจึงได้สนับสนุนงบประมาณยุทธศาสตร์จังหวัดในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้กับทางอุทยานแห่งชาติแม่เงา เพื่อเปิดตัวโครงการท่องเที่ยวล่องแพที่แม่เงา และกิจกรรมสร้างสาธารณูปโภค
เห็น
พื้นฐานสำหรับการท่องเที่ยวเป็นที่พักลักษณะเอเฟรมห้องน้ำ
ดีมากเลยเนี่ยข้างในก็เห็นสาหร่าย
ห้องสุขา
นี่ปลาไหม ดีไหม
ซึ่งคาดว่าจะเป็นการเปิดตัวแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ และประชาสัมพันธ์อุทยานแห่งชาติแม่เงา
ใช่ไหม
ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายต่อไปในโอกาสนี้
เออ
นายสุรพลพนัสอำพล ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้บันทึกเทปโทรทัศน์ รายการผู้ว่าพาเที่ยว
พวกชะนี
ตอนเปิดเทศกาลท่องเที่ยว ล่องแพแม่น้ำเงา ซึ่งเป็นเทปที่ เก้าแล้วเพื่อออกอากาศทางช่อง
ไม่ได้นะเป็นผู้หญิง
Tonwan TV
ไม่ได้นะ
ในวันจันทร์ที่ สิบสี่เมษายน
เออ ต้องเป็นเสม็ดอย่างเดียว
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเก้านาฬิกา
อ๋อลูกทอได้ชื่อผู้ทอด้วย ชื่อผู้ทอด้วย
คุณผู้ชมสามารถชมรายการผู้ว่าพาเที่ยวย้อนหลังได้
ชื่อผู้ทอ
ผ่านทาง YouTube พิมพ์
อ่าลองลอง
Tonwan CableTV
โอ้มันสั้นไปอีก
ค่ะก็เป็นภาพบรรยากาศของการเปิดโครงการท่องเที่ยวล่องแพที่แม่น้ำเงาโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน
เอาสบายแขนเดียว เออสบาย เออ
นอกจากนี้นะคะ ท่านก็ยังได้เดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติแม่เงา เพื่อบันทึกเทปโทรทัศน์รายการผู้ว่าพาเที่ยว ซึ่งเป็นครั้งเป็นเทปที่ เก้า แล้วนะคะ เป็นตอนล่องแพแม่น้ำเงาค่ะ ช่วงนี้นะคะ ข่าวท้องถิ่นของเรามีภาพบรรยากาศของการบันทึกเทปโทรทัศน์ผู้ว่าพาเที่ยวในครั้งนี้ไปติดตามชมค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมนายสุรพลพนัสอำพลผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนในรายการผู้ว่าพาเที่ยวทาง Tonwan TV ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยานแห่งชาติแม่เงาครับ วันนี้เป็นโอกาสที่ดีได้เดินทางมาที่นี่ซึ่งทางจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ร่วมกับทาง อุทยานแห่งชาติแม่เงาทางสำนักพื้นที่ที่สิบหก อำเภอสบเมยทางอบตแม่สวด ร่วมกันนะครับทุกฝ่ายในการจัดงานเปิดตัวโครงการท่องเที่ยวล่องแพที่แม่เงา เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและประชาสัมพันธ์กิจกรรมการล่องแพไม้ไผ่ ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สำคัญ ที่นี่ครับ ช่วงนี้ได้เวลาครับเราขอชมบรรยากาศของงานท่องเที่ยวล่องแพที่แม่เงากันดีกว่า ว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรเชิญตามผมมาได้เลยครับ
ว้าเหวเดียวดายนั่งอยู่หาดทรายทะเลสุดตา ยามเย็นตะวันลับตาเสียงคลื่นซัดมายิ่งพาเหงาใจ คิดถึงจังเลยจากศพเมยบ้านเกิดมาไกลความเหงาเฝ้าถามหัวใจ อยู่ปากใต้เดียวดายยามนี้
คุณผู้ชมครับบรรยากาศของการล่องแพไม้ไผ่เนี่ย ที่แม่น้ำเงาแห่งนี้นะครับ ถ้าท่านได้สัมผัสแล้วจะเป็นบรรยากาศที่ เย็นฉ่ำของสายน้ำได้สัมผัสธรรมชาติ ต้นไม้ทั้งสองฝั่งนะครับซึ่งเขียวชอุ่มแล้วก็มีลำน้ำแม่เงาเนี่ยใสสะอาดนะครับเห็นปลาเห็นโขดหินแล้วก็ได้ยินเสียงนกธรรมชาติได้ยินเสียงสัตว์ป่านะครับยังคงอุดมสมบูรณ์มากครับ ถ้ามีโอกาสอย่าลืมแวะมาเที่ยวมาล่องแพไม้ไผ่กันได้นะครับ ที่อุทยานแห่งชาติแม่เงา อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
ครับผมบุญเกื้อคุณาธารกุลในอำเภอสบเมยนะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศนะครับขอเชิญชวนมาดูแม่น้ำแม่เงาของเรานะครับสวยใสเย็นนะครับซึ่งจะตั้งอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติแม่เงานะครับก็ห่างจากอำเภอสิบห้ากิโลเองนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องแล้วก็บอกขอบอกมาชมแล้วมาดูแล้วถ้า สวยใสเย็นอย่างที่ว่าก็ขอเชิญชวนมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ
หนึ่ง
ค่ะคุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะติดตามชมรายการผู้ว่าพาเที่ยวตอน ล่องแพแม่น้ำเงาได้นะคะโดยจะทำการออกอากาศในครั้งแรกในวันจันทร์ที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ทางช่อง Tonwan TV นะคะ